สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากทริปที่แล้วนะคะที่เราพาแม่เที่ยวนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี 3 วัน 2 คืนนะคะ เราก็ได้ไปเล่นน้ำตกที่น้ำตกเอราวัณกันนะคะ แล้วก็ไปพักกันที่อนันตราริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทกาญจนบุรีนะคะ เราก็พักที่นี่แค่ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่พักกันต่อนะคะในวันที่ 2 นี้ค่ะ ระหว่างทางเราแวะหาเครื่องดื่มคลายร้อนกันที่คาเฟ่บ้านหอมสบู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเครื่องดื่มค่ะ
ดูเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> นี่เดี๋ยวเขาต้องคิดตังค์เนี่ย เดี๋ยวเขาต้องจ่ายตังค์ วิโกโก้ mix waffle and ไอศครีม อ๋อ มีไอศครีมเป็นท็อปปิ้ง มะม่วงสมูทตี้ อ๋อ โห มีเครื่องดื่มเยอะจัง ที่คาเฟ่นี้มีสบู่จำหน่ายด้วยนะคะ เป็นสบู่ที่ทำจากวัตถุดิบทางธรรมชาติ มีหลากหลายสีสันและก็หลายแบบเลยค่ะ ได้เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ เดินทางกันต่อได้เลย
เอกไพลินรีสอร์ท
ทางเข้าของโรงแรมนี้อยู่ลึกพอสมควรค่ะ ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้สองข้างทางเลยนะคะ เขียวชอุ่มสดชื่นมากๆค่ะ เหมือนว่าเราหลุดเข้ามาอยู่ในป่าเลยนะคะ อันนี้เป็นที่พักคืนที่2ของเรานะคะ วันนี้เรามาพักที่โรงแรมเอกไพริน ริเวอร์แควนะคะ ค่ะ เปิดประตูเข้ามาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ ก็จะมี อ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ค่ะ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ มีห้องอาบน้ำแยกออกมานะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็จะมีที่วางของนะคะ ด้านล่างก็จะมีตู้เย็น อ๋อ แล้วเขาก็มีรองเท้าให้ใส่ด้วย พี่หนึ่งมีรองเท้าเดินในนี้ด้วยนะ
มันก็ มันนู้นก็ล็อก
จ้าเอ
ล็อก เปิดล็อกไม่เอาเอาไม่ล็อกอ่ะ อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมไอตัวกันเปิด
อันนี้เรามีประตูเชื่อมต่อถึงกันได้นะคะ ก็จะมี
เออบางทีประตูนี้มันหาซื้อได้ไงวะ
ให้แม่บ้านเขามา ปลดล็อกให้นะคะ ค่ะ
เนี่ย ประตูนี้มันหาซื้อได้ไงเออ
เดี๋ยวไปหานะจ๊ะ แล้วก็มุมด้านนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็จะมี ถ้ามีใครมาด้วยอีกก็จะมีเตียงเสริมทางด้านนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทางด้านนี้เนี่ยชอบมากตรงที่ว่าพอเปิดไปแล้วมันก็จะเจอวิวนะคะ มันก็จะมีวิวนะคะ ที่เรามองออกไปเห็นต้นไม้สดชื่นสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ เราเลือกเป็นห้องวิวสวนนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งเพราะว่ามีผู้สูงอายุมาด้วย พาแม่มาด้วยก็เลือกเป็นชั้นที่เดินเที่ยวได้สะดวกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็จะมีทีวีนะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เผื่อใครจะมาพักก็จะได้รู้บรรยากาศ คือถ้าตรงนี้เรา request ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเตียงแยก2เตียงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มาเป็นคู่เงี้ยค่ะ เป็นแฟนกันเราก็สามารถ request ขอให้เขาเอาเตียงมาชนกันให้เราได้นะคะ ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็จะมีเมนูให้เลือกหลายอย่างนะคะ แต่ที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็นต้มเลือดหมูนี่แหละค่ะ เพราะวัตถุดิบเขาดีมากๆ แล้วก็น้ำซุปก็อร่อยด้วยค่ะ เรายังสั่งไป2ชามเลย พอเดินเข้ามาในห้องอาหารด้านในนะคะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นมุมชากาแฟและก็ขนมปังปิ้งนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเอาชากาแฟมาเตรียมให้บริการนะคะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมผลไม้สดค่ะ และก็จะมีสลัดผักด้วยนะคะ กินไปชมสวนกันไปค่ะ พออิ่มแล้วเราก็พาแม่ไปเดินชมธรรมชาติรอบๆโรงแรมกันค่ะ เพราะที่นี่มีต้นไม้เล็กใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลย บรรยากาศก็ดี มีเสียงน้ำไหล และก็มีเสียงนกร้อง ถ้าใครชอบบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลยค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมให้ถีบจักรยานด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเช่ากี่ชั่วโมงนะคะ เพราะเขาจะมีค่าบริการด้วยค่ะ
มีเบ็ดตกปลาได้
พี่ว่าเราได้ขึ้นไปบนเขาลูกนั้นไหม
เนี่ยตรงนั้นก็ทำอะไรไม่รู้ เนี่ย
อืม
ได้ยินเสียงเครื่อง
อืม
แล้วก็มีทางเข้าไป หมดเลยต้นไม้
ตรงไหนนะที่หนูเห็นใน YouTube มันลงไปได้ไหม
นี่ไงตรงนี้ไง น้ำมันแห้งที่มันลงไปได้อะ ตอนนี้มันลงไปไม่ได้น้ำมันเยอะ เหมือนว่าขุดนั่นน่ะ ทำอะไรวะ
ก็น้ำเหมือนกับที่ในอ่างที่เราไปเล่นกัน
อันนี้มันน้ำเขื่อนไม่ใช่ไหมนี่มันน้ำแม่น้ำ
ฮะ ก็น้ำในเขื่อนก็เราไปอยู่ในเขื่อนกัน
แม่หนู แม่มานั่งชิงช้าเล่นกัน
40-50 ปีที่แล้วมั้ง นะ สงสัย 40-50 ปีที่แล้ว
แม่ยังโยก
สร้าง
นะ
พี่หนึ่งนั่งชิงช้าเล่นกัน
50 นี่จะเป็น100 ปีแล้วก็ไม่รู้
อันไหน
พี่หนึ่งนั่งตัวนั้นหนูนั่งตัว
ไม่ถึงแล้วแม่
ฮะ
น่าจะ20 ปีได้
แล้ว จริงเหรอ อะไรมันนานแล้วก็ดูโดมเดิมขึ้นไปเดิน
อะไร
ออกกำลังกายโอ้โหต้นแค่
เสาโยกเลยหนู
เฮ้ยไม่ใช่ต้นเสาหักลง เดี๋ยวต้นเสาหักก็ลอยเพิ่งฝังใหม่ลงไปนะ
เรานั่งเฉยๆ
ฝังแน่นเปล่า กระดึกกระดักกระดึกกระดัก
เนี่ยมันลงไปสักเมตรไม่ถึงมั้ง
ฮะ
ลงไปสักเมตรนะไม่ถึงหรอก50 เซนน่ะ
พอแล้ว
ทำคอนเทนต์
ไม่ได้มามีนั่งชิงช้าด้วย
สระว่ายน้ำของที่นี่จะมีความยาวมากๆค่ะ และบริเวณตรงกลางสระจะมีความลึกอยู่พอสมควรนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่จะเล่นได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆ แนะนำให้เล่นบริเวณขอบๆสระนะคะ เพราะว่าจะลึกน้อยกว่า วันนี้ อากาศเย็น น้ำที่เล่นก็รู้สึกเย็นค่ะ เราก็ว่ายน้ำกันไปชมธรรมชาติกันไป เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวค่ะ
เย็นไหมแม่ น้ำเย็นไหม
การที่ได้มาพักผ่อนที่นี่เหมือนเราได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ นอกจากบรรยากาศจะเงียบสงบแล้ว ยังมีต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่และพันไม้ต่างๆล้อมรอบที่พักไปหมดเลยค่ะ เรารู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกเป็นส่วนตัวมากๆ มันเหมือนได้หลีกหนีจากความวุ่นวายเลยนะคะ ใครที่ชอบความสงบแบบนี้ก็แวะมาที่นี่ได้เลยค่ะ ได้เวลาต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ
แม่บ๊ายบายกล้องหน่อยสิ
ได้เวลาที่เราต้องบอกลาโรงแรมเอกไพลินริเวอร์แควกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าประทับใจการบริการของเจ้าหน้าที่ที่นี่ค่ะ เพราะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส และก็เต็มใจให้บริการ และแล้วทริปพาแม่เที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี 3 วัน 2 คืนก็ต้องสิ้นสุดลงนะคะ เราก็ต้องกลับไปทำภารกิจหน้าที่การงานกันต่อไปค่ะ อยากจะบอกว่าทริปนี้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขมากๆ มีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ